ข่าวผู้มาศึกษาดูงาน วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์โชติกาเมืองสง รวมอาจารย์และนักศึกษาจำนวน สิบ ท่านจากมหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตอำนาจเจริญ คณะศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขานวัตกรรมการจัดการสังคมและสิ่งแวดล้อม ได้มาศึกษาดูงานด้านการบริหารจัดการชุมชนอย่างยั่งยืน บนพื้นฐานการใช้เทคโนโลยีท้องถิ่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นรายวิชาที่มีการเรียนการสอนที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีชุมชน หรือเทคโนโลยีท้องถิ่น ควบคู่ไปกับการจัดการสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ท่านสมณะฟ้าไทยสมชาติโกบรรยายเรื่องชุมชนมีศีลสร้างสังคมเศรษฐกิจมั่นคงได้ โดยไม่ทำลายธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อาดินาโคตรบุญอริยะ พาชมวิถีชุมชนและฐานงานต่างๆ อันมีฐานงานกสิกรรม อุตสาหกรรม สาธารณสุข งานพาณิชย์ และสภาพแวดล้อมโดยรวม คณะศึกษาดูงานครั้งนี้มีความประทับใจในอาหารมังสวิรัติ รสชาติราชธานีอโศก และกล่าวตอนท้ายว่าหากมีกิจกรรมดำนาจะส่งนักศึกษามาฝึกงานและได้เดินทางกลับในเวลา สิบหก นาฬิกา วันอังคารที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเวลา เก้า นาฬิกา นางสาวกัญจนภัทรเย็นใจ รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งกอก หนองเกาะ ตำบลตระกาศ อำเภอกันทราลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ รวมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เจ็ด ท่าน ได้มาศึกษาดูงานเรื่องการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ท่านสมณะฟ้าไทยสมชาติโกบรรยายเรื่องการส่งเสริมความสามารถสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้แก่เด็กและเยาวชน
ค่ะจากที่ฟังท่านสมณะพูดเมื่อกี้นะคะ ได้ฝึกความเป็นครูหลาย ๆ อย่าง ท่านให้ก็ให้ข้อคิด จริง ๆ เราก็ไม่ได้เน้นแค่หลักสูตรใช่ไหมคะเราก็จะเน้นทักษะชีวิตอะไรหลาย ๆ อย่าง ซึ่งเราก็เจอเด็กหลายรูปแบบอย่างปัญหาหลาย ๆ อย่างเราก็แก้ไม่ได้เหมือนกัน เนื่องจากตัวเขาเองด้วยตัวครอบครัวอย่างนี้ก็ได้ข้อคิดจากท่านสมณะว่าจะต้องไปทำยังไง
การศึกษาก็คือให้เด็กได้ทำของจริง ได้อยู่กับวิถีชีวิตชาวชุมชน ก็จะมีร้านค้ามีการค้าขายนะคะ ถ้าใครชอบช่างก็ไปอยู่ช่างยนต์ เด็กจะได้เรียนรู้จากของจริง ซึ่งเราจะมีรองรับหมดเพราะว่าชุมชนเราพึ่งตัวเอง พึ่งตัวเองในทุกด้าน เพราะฉะนั้นก็จะมีฐานงานเพื่อสอนเด็กด้วย
อดินาโคตรบุญอริยะพาชมฐานงานหลักแบบบุญนิยม โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมบ้านวัดโรงเรียน เช่น ฐานงานกสิกรรม โรงปุ๋ย โรงสี งานพาณิชย์ งานช่าง งานสาธารณสุข จนถึงเวลา สิบสอง นาฬิกาโดยประมาณค่ะ
ตลาดอาริยะนี่ก็พากันมาเด้ออาจารย์
ช่วงสงกรานต์ด้วยใช่ไหมคะ
แมนค่ะ
คนก็สิมาหลาย
คนกสิมาหลายจ้ะ ค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ค่ะ